ใส่เสื้อผ้าได้ชัวร์มา สวัสดีครับตอนนี้อ่า ติจะจะหกโมงเช้าแล้วนะครับ จะหกโมงเช้าแล้วเราจะไปภูทอกกัน ว้ายแบตไม่มีเลย เราจะไปภูทอกกันเดี๋ยวเราจะ แต่โชว์ตื่นแล้วลูกตื่นแล้วไปดูหมอกแล้วลูกแล้วตื่นแล้วไปตักบาตรด้วยแล้วไปตักบาตรด้วยนะครับเราจะไปตักบาตรด้วยนะ ปรุงมดก่อน มัด ตื่นตื่นตื่น
ต้องกลับมา
มัด ตื่นตื่น เปิดมั้ง ไปลูกแล้วใส่เสื้อผ้าไอ้ใส่ เสื้อแขนยาวแล้วไปเราหนาไปฟันมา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  มาสายแล้วสายแล้วเหลือเวลาสิบนาที ไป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  ไปพี่ชูไป
มันมืดอยู่เลย
ฮะ
มันมืด
มืดที่ไหนสว่างแล้วไปเดี๋ยวพ่อจะพาไปตักบาตรเลย เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวจะพาขี่รถตุ๊กๆไปภูทอกด้วย เอารถเราเลย